นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ตรงกับวันจันทร์แรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีขานนะครับวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่ สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกนะครับทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานทอปโททอปเท่าและนอนเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กกล่าวไว้ว่ากฎง่ายๆในการทำธุรกิจ คือเริ่มทำในสิ่งที่ง่ายก่อน แล้วเราจะค้นพบว่างานนั้นเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ